พวกผมอะ เออพูด กับพี่เลยว่าพวกผมอะไม่มีไม่มีแท็กแก๊งจะขึ้นคนต่อไปแล้วด้วยครับ
โอ้โห เพราะว่า คนถือใช่ไหม
คนที่ถือ คนที่ถืออืมไปแล้วครับคือในในที่นี้คือถ้าบอกแบบ บอกแบบข้อมูลของแก๊งเลยอะพี่เงินแก๊งผมก็ไป
ไปหมดเลยครับ
ทรัพยา ทรัพยากรก็ไป
โอ้โห
คนที่
เหมือนของลิ้นเหลวเลยอะ
คือคือไปหมดเลยครับ
โอ้โหเงียบกริบ
โอ้ยเงียบกริบเลย
เอ้ยนั่นไงพี่อ้วน
ใช่เหรอ อุ้ยมีที่เบิกรถป่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่พี่อ้วนครับผมผมขอคุย
พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรด้วยนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ้าวฟูจิ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
เรื่องที่ใช่เรื่องที่พี่คิดปะเนี่ย
คือ เอออย่างนั้นแหละครับ <laughs> ตามนั้นน่าจะคนรู้ในรู้ในเมืองกันแล้วนะครับ เออมันแบบว่าแบบอ่า
ว่ามา
คือจริงๆผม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 ไม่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 ได้อยากทำอย่างนี้หรอกครับพี่แต่แบบว่า คือผมอะไปถามสภาแล้วก็ผมก็หาทางออกไม่เจอแล้วครับจริงๆอะ เออพี่อ้วนน่าจะเห็นจากรายชื่อที่แบบว่า คนที่ออกไปทั้งหมดเลยครับมันมันค่อนข้างแทบจะครึ่งแก๊งเลยครับ
อืม พี่ยัง พี่ยังตกใจเลยแบบเฮ้ย หรือว่าใหญ่โตพูดคำแรกว่าอะไร
เออยังไงครับ
บอกว่านี่เขา การละเล่นอะไรวะเนี่ย แบบหลอกอะไรหรือเปล่าเหมือนไม่เชื่อ
ใช่ครับ
เพราะมันเยอะจนน่าตกใจอ่ะ
คือแล้วอย่าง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 ที่ที่ถ้าถ้าผมเพิ่งบอกพี่ใหญ่โตเองว่าเออเนี่ยผมผมพวกผมน่าจะ เออเนี่ยกลับมาแบบทำแล้วมาอยู่ในเมืองมากขึ้นครับแล้วมันก็อย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะจริงๆ skill play อะไรเจเนซิสก็ดีอะ กำลังหวังแล้วโอ้โหเจออย่างนี้ไปทำไงอะ
ใช่ครับแล้ว
ฮัลโหลครับยังไม่สะดวกคุยครับแค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมไปถามเออพี่ๆในสภามาแล้วคือทางผมอะครับมันมีมันเอาง่ายๆเลยมันมีสองทางเลือกเลยครับพี่อ้วน ระหว่างยุบแก๊ง กับรันต่อ ไอ้ยุบแก๊งอะมัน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 เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับก็คือแบบเดินออกไปแล้วเป็นยุบได้เลยแต่คือประเด็นอะ พวกผมอะเพิ่งขึ้นคนกันไปแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ พวกผมอะ เออพูด กับพี่เลยว่าพวกผมอะไม่มีไม่มีแท็กแก๊งจะขึ้นคนต่อไปแล้วด้วยครับ
โอ้โห เพราะว่า คนถือใช่ไหม
คนที่ถือ คนที่ถืออืมไปแล้วครับคือในในที่นี้คือถ้าบอกแบบ บอกแบบข้อมูลของแก๊งเลยอะพี่เงินแก๊งผมก็ไป
ไปหมดเลยครับ
ทรัพยาทรัพยากรก็ไป
โอ้โห
คนที่
เหมือนของลิ้นเหลวเลยอะ
คือคือไปหมดเลยครับ
แล้วทำไงคือต้องเริ่มใหม่เหรอ
ที่ เออใช่ครับแล้วทีเนี้ยครับผมปรึกปรึกษาปรึกษาทางทางเออพี่หมอมาในเบื้องต้นแล้วครับคือที่ที่ผมจะมาคุยกับทางทางพี่ๆครับก็คือแบบว่า มันมันมันพอจะเป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้ผมมามามาถามเฉยๆนะครับถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือมันพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าทางผมเนี่ยเออจะจะขอแบบซื้อแท็กแก๊งต่อสักแบบเออหนึ่งถึงสองชิ้นก็ได้ครับเพราะผมรู้ว่าแท็กแก๊งมันมันมันสำคัญมากๆครับแต่คือที่
ครับผม ซื้อแค่ชิ้นเดียวเหรอขอแค่อันเดียวเหรอ
คือจริงๆผมผมอยากได้หลายอันครับพี่แต่แต่แต่ใจผมไม่ไม่กล้าไม่กล้าพอที่จะซื้อหลายอันครับพี่เพราะว่าผมมองว่าแท็กแก๊งมันมันค่อนข้างสำคัญต่อต่อตัวแก๊งมากๆครับ ผมผมจะเออลองไปถามแต่ละแก๊งครับอย่างอย่างน้อยอะในเมืองถ้าแต่ละแก๊งให้สักชิ้นถึงสองชิ้นนะครับมันมันก็ยังพอที่จะแบบ รันคนต่อไปได้ครับเพราะอย่างน้อยผมอยากให้ เออมันมีติดตัวกันคนละหนึ่งหรือแบบว่า แก๊งมันสามารถที่จะขึ้นคนต่อไปได้ครับ
เราจะคือเราจะสู้ต่อถูกไหม
ใช่ครับเพราะผมผมเพราะว่ามันมันมีบางคนที่ที่ยังมีไฟครับ จริงๆจริงๆถามว่าผมผมง่อมไหมผมก็ง่อมแต่แบบว่า ผมผมก็อยากให้คนที่มีไฟอะครับได้ได้ไปต่อแต่ด้วยด้วย การที่อนาคตเขาอาจจะไปหาแท็กแก๊งด้วยวิธีไหนก็ก็ได้ครับแล้วแล้วแต่พวกเขาเลยแต่คือผมมาส่งได้ตรงนี้ครับ
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวพี่ โทรถามคนถือแท็กก่อน
ได้ครับได้ครับ
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ โอเคโอเค
จริงๆผมอยากได้ห้าสิบสามแท็กแม่แต่ผมเกรงใจมากเรื่องแท็กแก๊งเป็นผมที่เป็นสิ่งที่ผมไม่กล้าพูดเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังมา ไม่ใช่ใครครับใหญ่โต
นั่นแหละครับคือจริงๆผมผมผมอะกะจะโทรหาพี่ใหญ่โตพี่อ้วนนี่แหละแต่แบบผมผมคิดว่าผมเข้ามาในเมืองดีกว่าผมผมไม่อยากโทรครับมันมันมันอยากมาหาพี่แล้วจะคุยต่อหน้าเลยน่าจะดีกว่า
ได้ได้พี่เข้าใจนะถ้าถามพี่อะพี่แบ่งให้ได้สิบยี่สิบอันพี่แบ่งได้เลย ไม่ติดเดี๋ยวเราถามใหญ่โตอีกทีหนึ่ง
ได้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 ครับได้เลยได้เลยเพราะว่าผมผมมามาจริงๆอ่ะผมก็จะมาปรึกษาใช่ครับผมไม่ไม่ไม่ได้กะมาแบบว่าจะได้เลยแต่แบบ คือผมไม่หาวิธีไม่ออก
เอาจริงๆพี่ก็พี่ก็อยากช่วยแหละเอาง่ายๆอ่ะพี่ไม่อยากให้ เหตุการณ์มันร้ายอะเนาะเป็นพี่พี่แม่งก็
ครับ
เซ็งเหมือนกันว่ะเป็นพี่พี่คงเคว้งเหมือนกันอ่ะ
เออและและและคือ คือพี่อ้วนดูจาก list รายชื่อคนคนที่ไม่อยู่ครับมันเป็นคนที่แบบว่า
อืมเป็นหัวหัวเลยใช่
หลักๆอะครับ ใช่ครับ
ฮัลโหล
มาละ
ได้ครับได้ครับ
เห็นชื่อก็ช็อกแล้ว
คือ เออทั้ง <laughs> พี่กินแล้วก็ทั้งเคนี่คือ คือมันเป็นสองหัวหัวกำลังเรือหลักเลยครับของของเจเนซิส
ว่าไงพี่
สวัสดีครับพี่ใหญ่โต
สวัสดีครับพี่โต
เนี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ยเจ
ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจสิตเขาไอ้ฟูจิอ่ะมันบอกว่า ไอ้เหตุการณ์เหมือนที่เรารู้ๆกันอยู่อ่ะเดี๋ยวต่อ
อืม
แล้วมันก็ คือสรุปง่ายๆเจเนซิสมันอยากสู้ต่อ แต่ว่าคนที่ถือแท็กแก๊ง ที่แบบหลักสิบอะเยอะอะก็คือ โดนไปแล้ว ก็เลยง่ายๆคือจะมาขอซื้อแท็กแก๊งจากเรา แต่ถ้าถามกูกูกูอยากช่วยนะ
มีเท่าไหร่อะเนี่ยสิอ่ะ
คือคือเอางี้ครับคือคือตอนเนี้ยครับคนคนอ่ะถ้าถ้านับแบบว่าเอาตามสล็อตนะครับยังไม่รวมคนเข้าเมืองมามันมีสิบสองซึ่งแต่ละคนอ่ะมีแท็กแก๊งอันเดียวครับมันไม่สามารถ ที่จะ
เอาละ
ขึ้นต่อไปได้เลย
นี่เราก็ ตีมันให้แตกเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ
ใจเย็นนะครับ
คือ
ใจเย็นนะครับ
อ่ะมัน
เวโหดเลยเหรอ
พี่ใหญ่โตครับมันมันมันมีสองทางครับถ้าพวกพี่ไม่ตีผมคือพวกผมเดินเดินไปยุบเลยก็ได้ครับ คือตอนเนี้ยครับมันมันมันมีสอง
ตอนช่วยเหลือมันมันไม่เอาไงพี่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ช่วย ไม่ใช่ โอ้พี่ผมผมนี่คือผมผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะตอนเนี้ย คือที่ที่เมื่อกี้ผมผมมาซื้อมามาจะมามาซื้อแท็กเออมามาขอซื้อแท็กแก๊งต่อครับคือผมก็บอกพี่อ้วนไปว่าผมจริงๆผมอยากได้ผมผมเกรงใจมากเลยเรื่องแท็กแก๊งผมไม่กล้าพูดเลยผม ผมอยากมาซื้อแค่หนึ่งถึงสองอันด้วยครับเพราะว่าผมมองว่ามันมันมันสำคัญต่อพวกพี่ๆและคนที่มีแก๊งด้วยครับ
พี่อยากช่วยเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่เลยผมไม่ไม่ติดหรอกกับเจเนซิสอะนะ
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างครับก็คือเมื่อกี้ผมบอก
แต่แม่งพูดแต่ละอย่างคือ
เมื่อกี้ผมบอกพี่อ้วน
เงินแก๊งก็ไปของก็ไปอะไรก็ไป
เมื่อกี้ผมบอกพี่อ้วนไปแล้วแต่ใช่
ใช่หรอก็ตู้แก๊งใครเป็นคนถืออ่ะ
เออ
ตู้แก๊งเออเงินแก๊ง
ไม่เกะ
ใช่คนที่โดนหรือเปล่า
ปักเป้าปักเป้าถือครับ แล้วของส่วนใหญ่อยู่ที่
โอ้โห เฮีย
สองส่วนใหญ่อยู่ที่เคครับ
โอ้โห
แม่ง อยากช่วยอะแต่แม่ง
อันนี้อันนี้อันอันนี้ที่กำลังจะบอกอันนี้รวมถึงเออ คือง่ายๆครับเพนเอดีทรัพยากรขึ้นอาวุธเงินแก๊งทุกอย่างครับ
ก็ reset ใหม่หมดเลย
ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนพวกผม เหมือนเพิ่งเพิ่งเข้า reset ใหม่ใหม่เลยครับ
เพิ่งขึ้นแก๊งนะฮะพูด
หนัก หนัก
ที่ยืน
ง่าย
จัดเลย
ยืนตรงนี้ก็มีอาวุธหมดแล้วใช่ป่ะ
เออ
ๆไม่มีครับ
ไม่หมดไม่หมดครับมีแค่สองมีแค่สามคน
ไม่หมดครับไม่หมดครับคือคือ ตามตามแผนเดิมอะครับมัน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 เกือบมันเกือบจะแบบเออเราจะดันอาวุธเราจะนู่นนี่นะครับมันมัน
เอาง่ายๆคือของในตู้ดันอาวุธได้แหละ
ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้มันมันศูนย์แล้วครับ
ขนาดจากว่าเฮียเจเนซิสตั้งแต่รู้จักเขาเนอะ
ใช่ก็ก็คือผมเพิ่งวันนั้นผมเพิ่งคุยกับพี่ใหญ่โตเองที่พี่ใหญ่โตถามว่าเนี่ยเอ้ยเจเนซิสจะกลับมาใช่ไหมเออเออกลับมาเออพี่อยากให้กลับมาคือพวกผมอะ
มึงเพิ่งคุยกับกูเมื่อวานบอกว่าดีดีเจสิบกำลังโตไปแล้วเอ๋โต
ใช่ใช่
อยากจะทำอะไรมันๆอะไรก็เจเนซิสถามพี่อ้วนดิ
โอ้ยเอ้ยอย่าว่าแต่พวกพี่เลยคือคือพวกผมอะก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวผมผมจะรอแบบมีคนมีอะไรให้มันมี story เล่นให้มันแบบผมรู้สึกเพราะผมอะ
อ๋อก็คือจะมาซื้อแท็กใช่ไหมเอาตรงๆเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ถูกปะล่ะ
เพราะว่ามันขึ้นคนไม่ได้แท็กไม่พอ
ครับ ผมเพราะเพราะว่าผมไปถามสภาแล้วสภาเขาก็ให้ทางออกมาอย่างเงี้ยครับถ้ามันไม่พอจริงๆมันก็นั้น
เพื่อนจะขายเท่าไหร่อ่ะ
อยากซื้อใบเท่าไหร่อ่ะใบละราคา
อันอันนี้อันนี้คือจริงๆผมผมอยากเออผมว่าให้พี่อ้วนเสนอเลยครับเพราะผมไม่ผมก็ไม่กล้าเสนอราคาด้วยว่าอย่างที่ผมบอกครับเพราะว่าเงินแก๊งผมก็ไม่มีพวกผมอะอยากอยากมามารู้เฉยๆว่าเออผมจะได้เท่าไหร่เพราะผมจะได้ไปเตรียมตัวแล้วก็ได้เออเก็บเงินแล้วก็จะมาซื้ออะครับเหมือนแบบ คือตอนนี้ผม เป้าหมายผมเคว้งคว้างเลยครับผมผมไม่รู้ว่าผมจะต้องฟาร์มเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าผมผมต้องยังไงต่อครับ
แล้วก็คือเลยมาหาแท็กแก๊งอันแรกใช่ไหม
เอางี้ไหม เรื่องราคาเดี๋ยวให้พี่อ้วนตัดสินใจเรื่องแท็กอะแล้วก็ พี่ว่านะ
อยู่แล้วไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้ว
กลับไปถามว่าสล็อตที่มันอยู่กันดีกว่าแล้วก็สล็อตที่มันถูกใบออกไปอะว่าสภาเขาจะให้คัดชื่อออกเลยไหมหรือว่าไง
ไม่หมุนแล้ว อ๋อในในเบื้องต้นผมถามนะครับห้าห้าคนที่ที่ที่ออกอะครับ เออสภาเขาให้สลับชื่อได้แต่ก็ต้องตามสล็อตนะครับมันก็เหมือนสลับคนเลยครับเท่ากับว่าคือผมอ่ะก็ต้องบิวบิวบิวเงินใหม่เพื่อเพื่อมาซื้อแท็กแก๊งบิวเงินใหม่เพื่อเพื่อไปตีเหรียญ ในการสลับแล้วและสลับห้าคนนะครับมันมีคนในสล็อตสิบคนแรกครับประมาณสามคน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องใช้เอ่อเหรียญแก๊งแบบสล็อตเต็มเลยครับเพราะว่ามันลำดับที่สิบกว่าๆเลย
ตอนนี้เหลือกี่คนนะไม่ได้ฟังเมื่อกี้
เออถ้าเอาจริงๆตอนนี้เหลือ
ไม่ต้องนับไอ้พวกบั๊กอะ
เออประมาณ สิบ
ประมาณสิบนี่
สิบคนครับสิบถึงสิบสองคน แล้วก็เออยังยังไม่รวมกับ เอออันนี้ไม่นับรวมคนที่ออกไปนะครับ
คุยตรงนี้มา
มัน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 จะมีสองเคสครับมันจะมีคน
คุณไหมตรงนี้คุณไหม
คุณครับ
คุ้นคุ้นคุ้นมากเลยพี่คุ้นจัดเลย
มันมันจะมันจะมีคนคนที่ออกไปด้วยด้วยสาเหตุนั้นนะครับแล้วก็คนที่อาจกำลังจะออกไปอีกด้วยครับมันเลย
แป๊บนึงนะฮัลโหล
แบบแบบ
จุฬามันเยอะเดี๋ยวตัว
มึงอะให้กูรอเป็นเสี่ยวมึงก็ควรรอกูมั่งนะไอ้เหี้ย ไม่กูไม่ฟังเหตุผลเหี้ยงั้นแหละ กูเอาคนเราแต่ใจด้วย
คุยเรื่องจ่ายเงินด้วยนะว่าจะจ่ายยังไงทุกอาทิตย์ละครับครับ
แค่นั้นแหละ
กลับมาอยู่ด้วยกันเถอะ
เหี้ย
เอ้ย
ก็พี่ว่าอยากช่วยใช่ไหมล่ะ
เออ
ถ้าพี่อ้วนแต่ใจผมพี่อ้วนก็คงต้องขายถูกปะล่ะถ้าถามผมนะผมให้ยืมก่อนได้ก็แล้วแต่พี่อ้วนอ่ะ
อยากเอา อยากเอากี่อันนะ
เพราะว่าถ้า
เดี๋ยวติดความต้องการ
เพราะว่าที่ฟังแล้วอ่ะพี่อ้วนมันประมาณแบบว่ามันมันของมันหายหมดเลยแล้วตังค์ในตัวมันพวกมันก็ไม่รู้ว่ามีกันเท่าไหร่ แล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหาแล้วมาคือเราอีกต้องต้องมารีบหาเงินค่าแท็กอีกถูกไหมล่ะ แล้วก็ต้องขึ้นคนอีกไหนจะเหรียญสลับคนอีก
ใช่ใช่ครับ
ไหนจะอะไรอีก
เป็นกูนะไอ้เหี้ย ยอมแพ้ไอ้สัส
คือมันมันลำบากอ่ะเอาเปล่าคือแบบถ้าพี่อ้วนติดไปล่ะถ้าผมจะให้ยืมอ่ะแบบไม่คิดอะไรเราเอามาคืนอ่ะวันที่มึงขึ้นสล็อตแบบเกินยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดไปแล้วอ่ะ
ไม่ติดก็
เออ
หรือ
คือเอางี้เอาเหมือนใหญ่โตพูดแต่เดี๋ยวกูพูดให้เคลียร์ก็คือ เดี๋ยวให้ยืมไปก่อนเลยยี่สิบใบ แล้ววันไหนที่มึงขึ้นเป็นเวลสี่ขึ้นยี่สิบห้า มันจะได้มาอีกห้าสิบ แล้วมึงค่อยเอามาคืน
อืม
หรือถ้า
พี่พี่ ครับพี่
ก่อนหน้าก่อนไปขึ้นสล็อตที่เบ็ดอ่ะ กลับมาฟาร์มแล้วมันฟูอ่ะจะเอามาคืนเป็นตังก็ได้หรือ
อ๋อครับ
จะเอามาคืนเป็นแท็กก็ได้ไม่ว่าไม่ติดแต่ถ้าจะขายแท็กพี่อ้วนคิดราคาเท่าไหร่อ่ะผมให้พี่อ้วนชี้แจงไปก่อนว่าจะเอาเท่าไหร่เพราะตามตลาดแล้วมันขายอันละห้าหมื่นอ่ะ
ใช่หรอ
อันละห้าหมื่น
ใช่ เพราะว่าเจ็ดยับเป็นคนพูดเองว่าอันละห้าหมื่น
งั้นอันละหมื่นไหมล่ะ
อันละหมื่น
ไหวไหมล่ะ
อ๋อถ้าอันละพี่อนนท์ไหวไหม พี่อนนท์
ขี้สงสารด้วยดิช่วงนี้
ฮะ
อันละหมื่น
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูพูดว่าไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่เอาอย่างงี้ฟูจิมึงไม่ต้องหันไปถามใครแล้วถ้ามึงยืน
แม่มันมีมันมีสองช้อยไง
คือ
กูขอด่าพวกมึงได้ป่าวะ เหี้ย
ผมผมผมแม่งผมก็พูดไม่ออกเลยว่ะพี่ผมผมผมไม่รู้ไงอ่ะ
ก็ใครเป็นหัวเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเอาตรงๆเลยนะพี่หลังหลังจากพี่คินมาก็กลายเป็น ก็กลายเป็นไอเคที่เป็นแบบหัวหลักเลย แล้วตอนเนี้ย
แล้วตอนเนี้ย
คือตอนนี้มันมันยังตัดสินไม่ได้เลยพี่คือผมอ่ะ มันก็ถ้าตอนถ้าถ้าเอาจริงๆอะมันก็กลายเป็นผมที่ต้องมาคุยให้แต่คือ เชื่อผมก็ช็อกเหมือนกันอ่ะคือสองคนนั้นมันก็เป็นคนที่สนิทแล้วผมก็คุยอยู่ตลอดอ่ะ
เออ มึง เรื่องเสียใจตัดทิ้งไปเถอะไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วมันไม่กลับมาแล้วถูกป่ะมึงคิดถึงไอ้คนที่ยืนอยู่ข้างหลังพวกมึงเถอะฟูจิ
ครับ
ว่ามึงจะพาไปทางไหนต่อมึงอย่าไปคิดถึงไอ้สิ่งที่มันพลาดแล้วเลย มึงก็ต้องเข้าใจว่ามันทำผิดอ่ะถูกปะล่ะ มึงเศร้าได้ไหมแต่ถ้ามึงอยากเดินต่อมึงก็ไม่ต้องพูดถึงไปคิดถึงมันแล้ว ถูกปะไอ้เรื่อง
ต้องคิดอนาคตแล้ว
เรื่องแท็กอะ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่อะให้ยืม ตัวตัวพี่อะให้ยืมไปก่อนแล้วพี่ว่าเขาบอกราคามาแล้วแท็กละหมื่นหนึ่งหมื่นถูกไหม
ครับผม
ถ้ามึงเอาไปใช้ก่อนถ้าหลังหลังจากนี้มึงจะคืนเป็นแท็กหรือคืนเป็นเงินก็ได้ตามจำนวนที่พี่อ้วนบอก
ได้ครับพี่
เอาตามที่มึงแบบไม่ไม่เดือดร้อนเกินไปเข้าใจเปล่า
ได้ครับพี่
อย่าเอากี่อัน
เออนั้นเอาเป็นอย่าง
มึงพูดมาเลยมึงไม่ต้องแบบว่ามันมั่งเกรงใจ
ที่ พี่ อย่างที่พี่อ้วนบอกก็ได้ครับอย่างที่พี่อ้วนออกก็ได้ครับยี่สิบอันก็ได้ครับ
พอใช้ไหม
เออ ผม ผมว่าเอายี่สิบอันก่อนนะครับผมไม่ไม่
ถ้าไม่มีเรื่องกับใครก็พอใช้อยู่แล้วยี่สิบอัน
ผม
อืม
ผมอยากให้มีเท่านี้ก่อนครับมันจะอย่างมันไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมันจะได้มีแบบ แรงในการที่จะแบบฟาร์มว่าไอ้ยี่สิบอันเนี้ยมึงมันมึงต้องรักษาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วงั้นขอพี่ขอมาคุย จะคืนเป็นแท็กหรือคืนเป็นเงินอันนี้แล้วแต่นะ
ได้ครับได้ครับ
แต่คือขอให้เอาเวลากี่วัน
เออ
ฟื้นฟูเนี่ยเดือนหนึ่งพอไหม
เดือนหนึ่งได้ครับ
นานนะเดี๋ยวพวกพี่ใจดีมากนะสามสิบวันน่ะ
ใช่ครับผมผมมองว่าเออจริง
ขอความช่วยเหลือใครบ้างก็ได้
ๆเออยังไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือใครเลยครับพี่
อืม
นั่น
ผม
ดีแล้ว
น่ะพี่
มันมันมืดแปดด้านเลยครับตอนนี้
เดือนหนึ่งอ่ะ
พี่คิดว่าจะยุบด้วยตอนแรกพี่มองหาสล็อตแล้วว่าใครยังอยู่บ้างวะอย่าดึงทองสุกเกลือ
ใช่เอาจริงๆนะพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมผมค่อยคุยกับพี่แยกแล้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ถ้าจะทำต่อก็สู้เว้ยแค่นั้นแหละแล้วก็เรื่องแท็กก็ตามนั้นแหละตามที่เพื่อนบอก
ครับพี่ ครับ
พี่ไม่ติดอะไร
ครับผม
เคลียร์ไอ้บังต่อละเคลียร์บังแม่ง
ได้ครับได้ครับผมครับพี่
ขอบคุณครับ
จะเอา
เดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่
ไปเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ครับพี่ผมผมเดี๋ยวขอไปวางแผนวางแผนจะได้แบบให้มันเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ครับจะได้
เศร้าจัดเลยวะ
เรื่องแท็กมีอะไรก็โทรหาใหญ่โตอะ
ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่ใหญ่ตัวแยแยกอีกทีนะครับเผื่อแบบจะปรึกษาเรื่องอะไรได้ครับ
ได้ได้ไม่มีหาหรอกแล้วก็จะมองเจเนซิสเป็นแบบ
ครับผม
มิดเหมือนเดิมแหละ
เออ
<coughs> เข้าใจปะ
ไอ้ใหญ่โตเพิ่งพูดเองว่ามันกำลังมาแล้วมันไปแล้ว
ครับ พี่อ้วนโหผมก็แบบ
อืม
โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับ
โอเคไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอา
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุยภายในกันให้แข็งก่อนแล้วเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
รอดูนะเว้ย
ค่อยออกมาคุยภายนอก
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยมึงอยู่ตรงนี้มึงก็รักกันไว้แค่นั้นแหละแล้วก็
ได้ครับพี่
สู้แค่นั้นกลับมาทำใหม่ ถ้า
ครับ
คิดว่ามันจะมีเรื่องก็ พยายามแบบไม่ต้องใส่สูตรก็ได้หรืออะไรก็ยอมยอมไปก่อนก็ได้ก็
ได้ครับอันนี้อันนี้ผมผมเพิ่งเข้ากันมาไงแล้วแบบว่าเออมามามาคุยกันจะได้แบบ
คอยสู้ขึ้นมาใหม่แล้วค่อยว่ากัน
เข้าใจพี่ครับ
พวกกูตกใจตั้งแต่ฝ่ายแล้วไอ้เหี้ยใหญ่โตบอกใครเล่นอะไรเนี่ย
อืม
<sighs> คือตอนแรกผมจะเข้าเมืองมาตั้งแต่ตอนช่วงช่วงหัวค่ำแล้วนะคือแบบ ผมจูนตัวเองไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไรหรอกเงินติดตัวมีกันปะล่ะ
มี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 
เอาไหมอ่ะ
มีมีอยู่ครับพี่
มีมีอยู่ครับพี่นิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมไม่นะครับ
เนี่ยกูเป็นโหพี่ว่าถ้าพวกเราเป็นฟูจิแล้วพวกมันหรือพวกอนนท์พวกอะไรก็ไม่รู้ทำไงเลยวะ
<laughs>
ย้ายเกม
<laughs>
กูไปอะไรอีก กูทำมาตั้งนาน
เออแต่เรื่องเศร้าอ่ะไม่ต้องเศร้าแล้วนะรู้ป่ะ
ครับพี่ครับพี่ครับ
เดินใหม่แล้วเราถ้าคิดจะเดินกันอ่ะจับมือก็เดินกันแค่นั้นแหละ
ได้ครับพี่
แต่ถ้าสู้ใหม่ก็เอาใจช่วย
อืมมีอะไรก็บอก
มันไปโดนนะเมาว่ามันชินน่ะ
ไม่ต้องไปตั้งเกรงใจกันแค่ไม่บิดกันก็พอแล้วเอามาคืนเอามา
<laughs> ครับ
พี่
แบบตาม
ครับไม่
ไม่ตี
คำพูดอ่ะ
ไอไอไอ้ไอเรื่องไอเรื่องไม่ไอเรื่องบิดไม่บิดแน่นอนครับพี่ไม่บิดแบบ
หรอกล้อ
เออบิดก็ไม่กลัวหรอกตอนเนี้ย
ชัวร์ๆครับ โอ้โห
เฮ้ย
พี่
ไม่ พูดให้ฟังว่าคือไม่ไม่ได้กลัวว่าเจเนซิสจะบิดแต่แค่อยากให้แบบรักษาคำพูดเฉยๆเข้าใจไหม
<laughs> ได้ครับได้พี่
มัน
ได้ครับ
มันมีค่าต่อตัวเอง
ได้ครับได้ครับ
อืมมีอะไรก็นะ
ฟังกันมาด้วยนะครับทุกคน
ตามหา
ครับ
โทรหาพี่อ้วนแล้วกันมีอะไรแล้วถ้าจะคุยนอกรอบก็โทรมา
ได้ครับ ได้ครับ
ไปแล้วพี่อ้วน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
พี่ครับ
ครับ
ครับ
ครับผมสู้ๆนะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรหาพี่อ้วนหรือพี่ไอตัวอีกทีนะครับ
ขอบคุณครับพี่อ้วน
ได้ครับได้ครับได้ได้ทั้งคู่เลย
ครับขอบคุณครับ นะครับ
ขอบคุณครับพี่อ้วน
เจอกันครับ
ครับ กลับแรงกลับแรง